ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เมื่อของสามสิ่งเป็นของพิเศษอีกสามสิ่ง มาบรรจบรวมกันได้ก็จะไขปริศนาลับของพลังงานกายเน็ตที่จะทำลายล้างโลก และแล้วลูกแก้วมังกร ก็ได้ตกอยู่กับพระเอกของเราคือโกโดยบังเอิญ เลยเพิ่มพลังให้กับ Guyferd อย่างมหาศาล และในระหว่างที่ทำการต่อสู้นั้นพี่ชายของ Guyferd ก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นคือเดดเฟิร์ด เดดเฟิร์ดและ Guyferd รวมพลังกันต่อสู้กับขบวนการของพวกคราว
ยา
เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามชมตอนวันสุดท้ายของโลกณบัดนี้ครับ
พี่โกต้องตกใจแน่เลย
นี่คุณมาซาโตะนะก็กลับมาตอนนี้จังหวะดีมาก
แต่เวลาเนี้ยจะจัดงานปาร์ตี้จะเหมาะหรือยังไงอะพี่ฮะ
เพราะเวลาอย่างนี้สิมันก็ต้องหาเรื่องคลายเครียดกันมั่งไม่งั้นมันก็จะยิ่งเครียดหนักขึ้นรู้มะ
จริงด้วยนะ <laughs> ต้องคอยดูเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ
นี่แน่
<laughs> โอ้ยเจ็บมาก
เรื่องมันบ้าสิ้นดีเลยไอเราอุตส่าห์เตรียมการได้หมดทุกอย่างแล้ว พลังงานของกระจกเทพเจ้ากับดาบ7ดาวกำลังอ่อนตัวลง ขืนปล่อยเอาไว้กายเน็ตจะไม่ทำงานนะครับท่าน
หุบปากนะ
ไม่เข้าใจเลยครับว่า ถ้าเราปล่อยโอกาสนี้ไป ความฝันของเราก็จะสลายนะครับ เราต้องการลูกแก้วนั้นมาให้ได้ จริงๆนะครับท่าน
แกไม่จำเป็นจะต้องมาบอกข้า ว้าวขนอน ถึงเวลาแล้ว เจ้าทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้ตัว Guyferd มาชักช้าอยู่ไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
ดี คราวนี้ต้องให้เจ้าไปทำงานบ้างแล้ว
กายเน็ตควบคุมจิตวิญญาณของผืนโลกอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ตำแหน่งของมันก็จะต้องอยู่ที่กึ่งกลางของโลกสิถึงจะถูก
แล้วมันอยู่ที่ไหนของโลกล่ะครับ
จากผลการเปรียบเทียบคัมภีร์โฮกุชิน กับหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ดาราศาสตร์แล้วก็มีหลายที่เหมือนกันนะตำแหน่งของมันก็คือที่ญี่ปุ่นนี่เองนั่นแหละจ้ะ
อืม แล้วพอจะสืบหาตำแหน่งที่ชัดเจนได้ไหม
ก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอะนะดิฉันจะกลับไปที่สถาบันวิจัยแล้วก็ลองศึกษาดูอีกทีแล้วกันนะคะ
จะกลับแล้วเหรอ
ค่ะ
ขอโทษนะครับที่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
งั้นก็ต้องรบกวนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะไปละค่ะ
จ้า จิตวิญญาณ อาจารย์จิมเมียวนะบอกอะไรว่าหรือเปล่า
ไม่มีฮะไม่ได้บอกอะไรเลยฮะ ฮะ พี่มาสโตะ พี่มาสโตะอาจจะรู้ก็ได้นะครับ
ไม่นึกเลยว่าคุณจะเรียกมาได้
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะโผล่ออกมานะ เนี่ย มึงอยากจะได้เบาะแสของกายเน็ตมากสินะ
แล้วจะบอกหรือเปล่าล่ะ
นี่เอาไว้ หลังจากที่กายเน็ตทำงานก็แล้วกันนะเอ๊ะ ทำงานมันก็สายไปแล้วนะสิเนี่ยฮะ
แสดงคิดจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆใช่ไหม
กายเน็ตก็คือผลงานชิ้นเอกของฉัน ถ้าบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วมนุษย์จะเป็นยังไงก็ช่าง
แกนี่มันชั่วร้ายจริงๆเลย
มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ใครนะที่คิดจะฆ่าแม้แต่น้องชายแล้วก็คนใกล้ชิดนะคิดดู ว่าไงฮะ ฉันได้ติดเครื่องติดตามไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ดรสงสัยพี่มาสโตะด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อที่จะไม่ให้หนีไปไหนอีกไง ไอ้ฉันเข้าใจ เขาดีนะมาสโตะเนี่ยว่าเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองฉันเองก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน อย่าแกล้งแต่เป็นคนดีหน่อยเลย ลองทำความชั่วไปสักครั้งมันก็จะ ลบล้างความผิดไม่ได้หรอก
บาปที่แกได้ทำลงไปลบล้างไม่ได้หรอก ฉันถึงได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจัดการกับแกยังไง
คิดจะล้างบาปอย่างนั้นละสินะ
ถ้าหากว่าคนเราสำนึกผิดนะ มันก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริงไหม ทำไมแกไม่ลองทำบ้างนะ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกผู้บริจอมปลอมอย่างแกเนี่ย ไม่เอาเด็ดขาด จำไว้
พูดกันดีๆแบบนี้ถ้าจะไม่รู้เรื่องซะละ บอกมาใครจะเด็ดอยู่ไหน
พวกที่ชอบใช้กำลังมันก็อย่างนี้แหละนะ แกคิดว่าฉันจะมาทำอะไรบ้าๆที่นี่อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
อะไรนะ คุณสัน จะไปไหนอ่ะ
ไม่บอก
หยุดมา
เงียบ เฮ้ยยะ อู้ อ่ะ เฮ้ย อย่า
ขวางทางทำไมถอยไป
ตอนนี้วันคันนอนคงได้ตัวน้องชายของแกมาแล้วละ
แกว่าไงนะเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยอุ้ย เออ อ่ะอ๋อ เอ้ย มาอุ้ย
ยูมาช่วยยกหน่อยสิ
ครับ
อ่ะ
เฮ้ย ทำไงดีนี่แน่ เห็นเถอะพี่เฮ้ย เฮ้ย ว้าย
ฮัลโหลเลอีเหรอ มีอะไรเหรอ เลอีอยู่ เราเตอ
รีบกลับแล้ว
ฮึบ
Guyferd อยู่ที่ไหน
เรื่องอะไรฉันจะบอกแกไม่บอกหรอกนะ
โอ้ ว่าไงนะ
นี่นะ ยูหนีไปเลย
โอ้มองไม่เห็น
ไปนะ
เฮ้ยพี่อะ
โอ้
เร็วเข้าโอ้โอ้โอ้
นี่
โอ้ยูเร็วๆไป
พี่ฮะนี่แน่ เฮ้ย เออโอ้ย
เอาแล้วก็จะเอาตัวแกไปเพื่อให้มันบอกฉันไง
เฮ้ยปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ
มา
ยู
พี่
ฮะ ลี ลี ลีเป็นไงบ้าง ลี
เนอะอ่ะ
แย่แล้ว
แล้วอยู่ไหนอะฮะ อยู่ อ๋อ
ทำไมต้องเป็นเธอด้วย ทำไมอ่ะ เลอีทำไม
หายไปไม่เจอเลยอะ
ด็อกเตอร์ฮะเลอี
แย่แล้วขืนปล่อยไว้ต้องแย่แน่ๆเลยอะ
แล้วทำไมดีฮะ